ไรดวงดาว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงเพลงใช่ไหมคะ
โอเคนะคะ
ครับผม
ได้ ทุกคนตอบเสียงดังฟังชัดเจนนะคะ
ได้ครับ
ไปนะ 5 4 3เริ่มที่ความสำเร็จในวันนี้ก่อนมายอาโปรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ เราจะมา บอกทุกคนแล้วว่าเราจะมี World Tour กันแล้ว อ่ะมาย
รู้สึกดีใจ รู้สึกขอบคุณ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นในเวลาเดียวกันเลยครับผมรู้สึกว่า moment ตรงเนี้ยจะเป็นอีก moment หนึ่งที่พวกเรา รวมถึงผมจะพาทุกคนไปมีความสุข นอกจากจะซีรีส์แล้วยังมีโชว์ที่พวกเรากำลัง เตรียมตัวอย่างเข้มข้น ทำให้ทุกคนสนุกครับ
ค่ะความรู้สึกของอาโปอะลูก
ก็ดีใจมากครับ คิดว่า ตอนเด็กๆเคยอยากเป็นนักร้อง แล้ววันนี้ได้เป็นแล้ว แล้วก็ จะขออุบไว้ก่อนว่าเราจะไปโชว์ที่ไหน แต่รับรองว่าประทับใจทั้งเราแล้วก็คนดูแน่นอนครับผม
แต่ก่อนที่จะนี่พี่ปอนขา
สวัสดีครับ
ในฐานะ ผู้บริหารที่เป็น
ครับผม
เราพร้อมแค่ไหนกับการ ที่จะพาน้องๆไป World Tour ครับ
คือจริงๆ เราคุยกันตั้งแต่วันแรกแหละครับ เรื่องนี้เรา plan ตั้งแต่วัน day one เนาะที่เราคุยกันว่าเราจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็คือวางแผนว่า <coughs> เราจะทำไงดีก็เลยไม่ได้รับงานหลายๆคนจะบอกว่าทำไมไม่รับงาน ผมขอบอกเลยว่า ไม่ใช่ไม่อยากรับนะครับ แต่อยากให้แบบได้เห็นวันนี้ก่อนว่าพวกเขาทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าเราอยู่กับพวกเขามาเรารู้ว่าเขาเก่งจริงๆอ่ะเขามีความสามารถหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ไม่ได้แค่แบบเดินยิ้มหล่อๆไปวันๆแน่นอน ซึ่งในโชว์นี้ทุกคนจะได้เห็นครับ
ครับพี่ปอนพอจะบอกได้ไหมว่า World Tour ครั้งนี้มันจะเป็นในรูปแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็ไปกี่ประเทศ
โอเค โอเคครับ เราซ้อมกันมาเยอะนะครับ World Tour เนี่ยที่กล้าพูดว่า
ครับ
World Tour ตอนนี้ที่ confirm มาแล้วเนี่ยก็คือถ้านับทุกทวีปก็คือครบแล้ว แต่ที่วันนี้เรายังบอกไม่ได้ เพราะว่าเรายังอยู่ในขั้นตอนการ ให้ Live Nation t e r o ในการช่วย recruit โปรโมเตอร์ที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าเราอยากพาไปทั้งหมด คือถ้าเป็นไปได้เราอยากไปทุกคนนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายในแต่ละประเทศนะครับ ตอนนี้ก็คือ ใกล้แล้วแหละ เดี๋ยวคงจะมีประกาศมาเรื่อยๆว่าที่ไหนบ้าง รูปแบบก็ ผมบอกว่าไม่ใช่ fan meet แน่นอน มันไม่ใช่แค่เรื่องราวในซีรีส์ครับ มันจะเป็นโชว์ เป็นเหมือนคอนเสิร์ต เป็นเหมือน fan meet ผสมทุกอย่าง เพราะว่าทุกคนตรงนี้เขามีความสามารถหลากหลายอย่างที่ผมบอก
ครับ
อยากให้ติดตาม วันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูด้วย ผมว่าถ้าใครเห็นก็จะตกใจเหมือนกันว่าเขาทำกันได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
กับการไปครั้งนี้มันคือไปจริงๆใช่ไหมครับ
ไปจริงๆครับ
ในรูปแบบที่ไม่ใช่ไลฟ์
ใช่ ต้องบอกกันว่าโอเคผมอาจจะทำให้หลายคนผิดหวังแต่เราคุยกันแล้วว่าแม้กระทั่งโชว์ที่จะเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งวันนี้เราไม่ทำไลฟ์เพราะผมว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่ทุกคนจะมาเจอกันได้ครับแล้วพวกเราก็อยากจะให้ทุกคนมาเจอกันตัวจริงๆงั้นทุกประเทศที่เราไปเราก็อยากจะไปเจอแฟนๆจริงๆครับผมใช่ป่ะ
ครับ ณวัน
ครับอยากเจอแฟนๆมากครับ
ณวันที่แถลงข่าว ณวันที่หลังครับ Be My Cloud พร้อมแค่ไหนกับการเดินทางไปหกทวีปทั่วโลก
จริงๆแล้วตื่นเต้นมากครับแต่ว่า ผมว่าผมพร้อมกันแล้วและแต่ละประเทศเราก็จะมีโชว์ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับถ้าอยากให้ติดตามดูครับผมแฟนๆต่างประเทศน่าจะชอบ
นี่คือ นี่คำสัญญาจากคุณปอนนะคะ
ใช่ครับ ทำให้ได้นะเว้ย
ครับ ไม่ถามกันเลยนะ
โอเค
มาแต่ละคนเลยค่ะอโปเริ่มก่อน
มีหลายๆความสามารถที่ พี่ปอนแบบ เราได้คุยกันแล้วเขาเห็นว่า โปน่าจะทำตรงนี้ได้แล้วเขาเอาไปต่อยอดแต่เขาไม่บอกแล้วกันว่าคืออะไรบ้างแต่รับรองว่าทุกคนจะว้าวเพราะแม้แต่โปเองก็ว้าวเหมือนกัน มันเป็นหลายๆ skill ที่เรารู้สึกว่า เราไม่ถนัด แต่ว่าพี่ปอนแล้วทุกคนในทีมเชื่อ แม้แต่นักแสดงคนอื่นพี่ปอนก็เชื่อเหมือนกันมันเลยเกิด โชว์นี้ขึ้นมาครับ
มาครับ
มากกว่านั้นเขาก็ดึงจุดแข็งของแต่ละคนมาเหมือนกัน เพราะว่าจุดแข็งของแต่ละคนที่มี นอกจากการแสดงก็จะมีหลากหลายมากมาย พี่ปอนเขาก็ดูจุดแข็งนั้นออก เขาก็จะเอาจุดแข็งนั้นมาขยี้ให้มันเป็นโชว์ที่เต็มอิ่มมากขึ้นที่สุดเท่าที่ผมรู้จักเขานะครับครับ
มาโค้ดเตรียมตัวยังไงบ้างลูก
<laughs> ผมก็ ขัดเกลาตัวเองในทุกรูปแบบครับ แบบว่าทำให้ ตัวผมพัฒนาไป ได้ตลอด แล้วก็มีหลาย skill อย่างที่พี่โปบอกที่แบบว่า บาง skill แบบผมอาจจะไม่ถนัด ซึ่ง ทางทีมเขาก็ขัดเกลาผมครับ ให้เก่งขึ้นเยอะครับผม
อย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่น
เออ
เดี๋ยว spoil เดี๋ยว spoil
เอออุบไว้ก่อนได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าต้องขอบอกว่าคือเด็กเด็กทุกคนในทีมอ่ะคือต้องส่งคลิปไปอัปเดตทางทีมทุกๆวันว่าสมมุติว่าอย่างบาร์โค้ดเนี่ยพูดไม่ชัดคือต้องฝึกพูดและส่งไปให้ฟังทุกวัน
ไหมอุบไว้ก่อน
แล้วเด็กๆทุกคนก็แต่ละ skill ที่เขาคิดว่าน่าทำได้ให้ส่งไปทุกวันอะไรเงี้ย
เจฟล่ะรู้สึกยังไงบ้างกับ World Tour ครั้งนี้
ครับ ก็ตื่นเต้นจริงๆคือ World Tour เป็นความฝันของเจฟตั้งแต่แรกแล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วก็นี่มันแบบก้าวที่สำคัญมากๆ แล้วทุกคนก็คงจะเดาว่าเจฟก็คงจะร้องเพลง ใน World Tour แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
เจ๊อาจจะตีลังกาสามตลบ
ใช่แล้วก็ร้องไปด้วย
อ่ะ sample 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 สักหน่อย
อย่าเลยเลย
เออ <laughs> อย่าเลย
เฮ้ยท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเราจะก้าวไป นานเท่าไร โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้ที่มีแค่เรา Why don't you stay?
แล้วตีลังกาเหรอครับ
มาคนนี้ครับคนนี้
เมื่อกี้เหมือนมีคนเปิดแอปเพลงเลยนะฮะ
โอ้โห 2,000นี้จ่ายไปให้เยี่ยมมากเลย
คุณต้องผลักไว้กันเอง
บ้านนู้นน่ะไบเบิลลูก
ครับผมก็ ผมไม่เคยแสดงโชว์หรือว่าอะไรบนเวทีมาก่อนในชีวิตเลยครับผม แล้วเหมือนโดนโยนเข้าไปในน้ำเลยโดยที่แบบไม่รู้วิธีว่ายน้ำแบบนั้นเลยครับคือต้องปรับตัวต้องฝึก หนักมากครับผมแต่ว่าผมตื่นเต้น เพราะว่า ผมได้ฝึกแล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่าแบบว่าไม่น่าจะได้ทำหรือว่าไม่ได้มีความสามารถด้านนี้มาก่อนครับผม แต่ว่าก็ทำให้โชว์ว่าเรามีศักยภาพมากกว่าที่เราคิดไว้ แล้วผมอยากให้ทุกคนเห็นเร็วๆนี้ครับผม
มาบิวล่ะ
ก็บอกกันเลยว่าพี่ปอนเป็นคนที่มีสายตาแหลมคมมาก สายตาเหี่ยวเลย คือหยิบ จุดแข็งของนักแสดงของแต่ละคนความสามารถของแต่ละคนอ่ะมาทำให้กลมมากขึ้นพัฒนาไปได้อีก ก็ การไป World Tour ครั้งนี้ก็เป็นความฝันก้าวของบิวเหมือนกัน ก็อยากจะทำให้มันเป็นจริง แล้วก็มันใกล้เกิดขึ้นแล้วครับ
พี่ปอนค่ะบอกกับแฟนๆทั่วโลกหน่อยค่ะ ว่าเขาจะได้เจอกับอะไรบ้างใน World Tour ครั้งนี้ แล้วก็ฝากถึงแฟนๆด้วย
โอเคครับผม อยู่กับน้องๆมาตั้งแต่วันแรกนะครับ ตั้งแต่KinnPorsche ในช่วงที่มีปัญหาผมว่าทุกคนคงจะรู้อะไรเงี้ยเรารู้จักกันดีมาก เราใช้เวลาด้วยกันเยอะมาก เขามีความสามารถมากจริง ๆ แล้วในโชว์ที่จะเห็นเนี่ย ผมเชื่อว่า คุณจะได้เห็นกลุ่มคนที่เขายืนตรงนั้นเขาก็มีความสุขมากแล้วที่จะมอบความสุขให้คุณนะผมว่านี่คือคุ้มมากแล้ว ส่วนความสามารถของเขาเนี่ยเป็นสิ่งแถม ผมว่านักร้องหาที่ไหนก็ได้ แต่ว่าศิลปินตัวจริง ผมว่าพวกเขาคือศิลปินตัวจริงจริงๆครับรับรองว่าคุ้มแน่นอน แล้วเราไม่ใช่บริษัทที่งกอยู่แล้วครับทุกคนน่าจะรู้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างจัดเต็มแน่นอนครับคุ้มแน่
อ่ะสุดท้ายให้แต่ละคน ฝากถึงแฟนๆในรูปแบบไหนก็ได้ เริ่มที่ไบเบิล
For our international fans, I hope to see you all soon.
บิวครับ
ฝากติดตามพวกเราแล้วก็ความฝันของพวกเราด้วยนะครับ
อ่ะเจฟ
ครับผมก็สำหรับ World Tour นะครับเหมือนซีรีส์เลยครับผม ไม่ต้องเดาครับผม เพราะว่าเราเดาอะไรไม่ได้เลย
อาโปลูก
ก็ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ดูซีรีส์เพราะว่าก็ทำให้พวกเราได้ไป World Tour ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผม ได้เห็นหิมะครั้งแรกนะครับ
อ่ะ มายอาโปปิดดีๆนะ สวย
ไอพี่ไมค์ก่อนแล้วกัน
ครับขอบคุณสำหรับหิมะนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนร่วมสนุกกัน มาร่วมสนุกในอีกรูปแบบหนึ่งของทีมเรา ผมเชื่อว่าทุกคนในทีมเนี่ยมีจุดแข็ง และมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่อยากทำสร้างความสนุกให้กับทุกคน ผมว่าเชื่อว่า World Tour ครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งเคสที่ทำให้ทุกคนมีความสุข เราอยากเจอทุก ๆ คน มาก ๆ ผมอยากเจอมาก ๆ ครับ
โอ้
ครับก็ ทุกๆวันที่พวกเราไปกองครับ พวกเรามีความสุขมาก ทุกๆวันที่พวกเราได้พูดคุยกันหรือว่าเห็นกันผ่านโซเชียลอย่างเงี้ย รวมถึงการเห็นแฟนๆด้วย พวกเรามีความสุขมากที่ จะได้ส่งความสุขไปให้กับทุกคนทั่วโลกแล้ว ก็อยากให้ทุกคน รอแล้วก็ติดตามกันนะครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ จน เลือดหยดสุดท้ายเลยครับ
โอ้โห
ทั้งเจ็ดคนยืนเท่ๆหล่อๆ
เหลือ6คนได้ไหมครับผมออกไปได้ไหม
พี่ปอนอยู่ตรงนั้นแหละพี่ปอนยืนอยู่ตรงนั้นแหละเดินเดินหน้าขึ้นมาพี่ปอน
ตอนนี้ตาผมอยู่เงี้ย <laughs> ผมมองกล้องไหนนะครับ โอเคโอเคโอเค
ถอยหลัง เดี๋ยวนับถอยหลังนะจ๊ะ10 9 8 7
โอเคถ้านั้นขอเลยนะทุกคน
ทุกคนตรงนี้เลยครับผม 1 2 3 4 3 2 1 โอเคนะทุกคนเดี๋ยวขอคุยก่อน
เดี๋ยวขอมาโปร
อะไร
โอเคครับ
เดี๋ยว